สวัสดีครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์กับฮาร์ดแวร์ไปเนี่ย นักเรียนสามารถบอกครูได้ไหมว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง Input Output Processor Unit และ Memory แล้วนักเรียนบอกครูได้ไหมว่า ทำไมคอมพิวเตอร์ต้องมีหน่วยความจำ ไม่รู้ใช่ไหม แล้วถ้าไม่มีหน่วยความจำเนี่ยคอมพิวเตอร์จะทำงานได้ไหม แล้วข้อมูลที่เราพิมพ์ไปหรือให้โปรแกรมทำงานเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะงั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์กันว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย มีหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างมีกี่ประเภทและมาดูขั้นตอนการทำงานของหน่วยความจำการประมวลผลด้วยว่า มีการทำงานยังไง ก่อนอื่นที่เราจะเรียนเนี่ยเราก็ต้องรู้ความหมายก่อน หน่วยความหมายของหน่วยความจำคอมพิวเตอร์เนี่ยนั่นก็คือหน่วยความจำเป็นศูนย์กลางของการดำเนินการต่างๆ โดยมีการทำงานหลายส่วน เช่น การทำงานของโปรแกรมจำนวนมาก เมื่อมีการทำงานของโปรแกรมจำนวนมากเนี่ยก็จะต้องมีการ แบ่งพื้นที่การใช้งานแล้วก็การดำเนินการจัดการต่างๆ โดยจะแบ่งได้ตามแผนลำดับชั้นของหน่วยความจำไอ้ตัวแผนลำดับชั้นเนี่ยก็จะแบ่งได้ 3 กลุ่มนั่นก็คือ internal memory หรือว่าหน่วยความจำภายใน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า cache memory หรือว่าหน่วยความจำ cache อย่างที่ 2 นั่นก็คือ main memory หรือว่าหน่วยความจำภายใน และอย่างที่ 3 นั่นก็คือ secondary memory หรือว่าหน่วยความจำสำรองนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนั่นก็คือ internal memory internal memory เนี่ยก็คือเป็นหน่วยความจำที่เร็วที่สุด โดยใช้เก็บข้อมูลที่ CPU เนี่ยใช้ประมวลผล เช่น register register เนี่ยอยู่ภายใน CPU มีความเร็วสูงสุด แล้วก็ใช้เก็บค่าขณะคำนวณ ต่อไปนั่นก็คือ cache cache เนี่ยอยู่ระหว่าง CPU กับหน่วยความจำหลัก โดยมีหน้าที่ช่วยลดเวลาในการเข้าถึงข้อมูลที่ใช้งานบ่อย ส่วนที่กลุ่มที่ 2 นั่นก็คือ main memory main memory หรือว่า หน่วยความจำหลักเนี่ยนั่นก็คือ หน่วยความจำที่มีความเร็ว รองลงมาจาก internal memory เป็นพื้นที่ที่ใช้เก็บข้อมูลโปรแกรมและข้อมูลนั้นเนี่ย กำลังทำงานอยู่ในขณะนั้น เช่น RAM เมื่อเราปิดข้อมูล เมื่อเราปิดเครื่องเนี่ยข้อมูลจะ ที่อยู่ใน RAM เนี่ยจะหายไปและกลายเป็นข้อมูลหน่วยความจำชั่วคราว ต่อไปอย่างที่ 3 secondary memory นั่นก็คือ หน่วยความจำสำรอง โดยตัวนี้เนี่ยเป็นหน่วยความจำที่ช้าที่สุดเลย แต่มีขนาดใหญ่ที่สุด ใช้สำหรับเก็บข้อมูลระยะยาว เช่น hard disk หรือว่า SSD โดยเราจะเห็นนะครับว่า 3 ตัวนี้เนี่ย ยิ่งอยู่ใกล้ CPU เท่าไหร่เนี่ยก็จะมีความเร็วที่สูงมาก แต่ยิ่งต่ำเนี่ยความเร็วก็จะช้า แต่ ยิ่งต่ำเนี่ย พื้นที่ก็จะมากเหมือนกัน แต่ว่ายิ่งสูงเนี่ยพื้นที่ก็จะค่อนข้างที่จะน้อย หรือว่าเก็บข้อมูลได้น้อยกว่านั่นเอง ต่อไปเรามาดูเรื่องแนวคิดพื้นฐานการจัดการของหน่วยความจำนะครับ โดยหน้าที่ของระบบเนี่ยโดยหน้า ต่อไปเรามาดู การทำงานของรอบคำสั่งนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของ จบทีละอันดีกว่า ต่อไปครับจะเป็นเรื่องแนวคิดพื้นฐานของการจัดการของหน่วยความจำหลักครับ โดยหน้าที่และการปฏิบัติการของหน่วยความจำเนี่ยจะมี 4 ประการคือ 1. ควบคุมดูแลสถานะของแต่ละตำแหน่งของหน่วยความจำหลักครับ 2. คือตัดสินว่าควรจะจัดสรรหน่วยความจำหลักขนาดเท่าไหร่ให้กับงานใด ณ ตำแหน่งใดของหน่วยความจำหลักครับ 3. หน่วยจัดสรรหน่วยความจำหลัก ให้งานที่เลือกได้แล้วครับ 4. ปล่อยหน่วยความจำหลักให้ว่างเมื่อทำงานเสร็จครับ คำสั่งเนี่ยจะถูกดำเนินการโดย CPU จะถูกดึงมาและเก็บ ที่ตำแหน่งในหน่วยความจำ รูปแบบการทำงานของรอบการทำงานเครื่องและการปฏิบัติคำสั่งเนี่ยจะมีขั้นตอนดังนี้ครับ นั่นก็คือขั้นตอนที่ 1 การ fetch หรือการไปนำมาครับ ขั้นตอนที่ 2 decode หรือการถอดรหัส ขั้นตอนที่ 3 execute หรือการกระทำการครับ และขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนสุดท้ายคือการ store หรือการจัดเก็บครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีละขั้นนะครับ ขั้นตอนที่ 1 การ fetch ครับ การ fetch หรือคือ คือการไปนำมานั่นก็คือ การเริ่มต้นการทำงาน ซึ่งระบบเนี่ยจะดึงคำสั่งแรกจากหน่วยความจำหลักครับ ขั้นตอนที่ 2 การ decode หรือการถอดรหัสครับ การถอดรหัสคือการทำงานต่อจากขั้นตอนที่ 1 โดยคำสั่งเนี้ยจะทำการถอดรหัส ซึ่งจะได้การดำเนินการข้อมูลเพื่อใช้ในคำสั่งถัดไป เช่นการบวกลบหรือว่าการเปรียบเทียบครับ และขั้นตอนที่ 3 ครับ execute ครับ หรือการกระทำการครับ การกระทำการเนี่ยเป็นการต่อจากขั้นตอนที่ 2 โดย หลังจากขั้นตอนที่ 2 เนี่ยการทำงาน คำสั่งนั้นเนี่ยจะทำการตามการถอดรหัสที่ถอดมา และขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่ 4 คือ store การจัดเก็บครับ การจัดเก็บเนี่ยผลลัพธ์จะถูกจัดเก็บไปในหน่วยความจำหลักต่อไปครับ แล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เวลาเราทำการ การทำการต่างๆ เช่นการบวกลบหรือว่าการเปรียบเทียบนั่นเองครับ และนี่ครับคือ หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ครับ